สมหวังเอ้ยสมหวัง
อ่า
สมหวังเอ้ยสมหวัง
<laughs> สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับผม วันนี้นะครับ มีหนุ่มหนุ่มหล่อมาหานะครับ วันนี้มีหนุ่มหล่อมาหานะครับผมพ่อพลายขุขันธ์นะครับ ผม หรือพลายเบนซ์นะครับ ผมมีละนะครับ มาเยี่ยมพังสมหวังนะครับ ผม คิดฮอดแห้งได้ดีสมหวังนี่ นี่นะครับ สมหวังเขาคิดถึงนะครับ ผมคิดถึง พลายเบนซ์นะครับ ผมเพราะว่าเคย ร่วมงานกันนะครับ ผมที่พัทยานะครับ
นำกันหรือ
นะครับ ผมเคยอยู่ด้วยกันนะครับ เคยอยู่ด้วยกัน ผูกติดกันนะครับ นี่ตอนนี้เขาก็ได้ ดมกันนะครับ ผม นะครับ ดมกันหอมแก้มนะครับ ผมหอมแก้มนะครับ <laughs> สมหวัง33ครับ
สมหวังอายุเท่าไหร่ 33
พลายเบนซ์ดิ
เป็น22
นะครับ22นะครับ พลายขุขันธ์นะครับ ผมพลายขุขันธ์ นะครับ อันนี้ช่องพังขุขันธ์มาเยี่ยมพังสมหวังนะครับ ผม นี่นะครับ ผมได้ <laughs> นี่เอาบางนั้นทำกินมากินได้สมหวัง
วิ่งยานสะพานจนจบถอยหลังในมือ
ว่าอันนี้บ่ขึ้นสะพาน2 อาทิตย์
อันนี้ก็ขึ้นมากลางแล้วสิถอยหลังเนาะที่จำมาเป็นรู สะพานเป็นตะยานเนาะมันหน่อยเนาะหน่อย
2 ชั่วโมงเลยก็ได้
เป็นตะยานอะไร
อันอีสมหวังบ่ขึ้น2 อาทิตย์เนาะ มาแรกๆบ่ขึ้น2 อาทิตย์เลย นะครับ ผมนี่นะครับ พลาย
สมหวัง
ดูนี่ครับ
สมหวังเอ้ย
เขามาเยี่ยมพังสมหวังนะครับ ผม
สมหวังเอ้ย
เพราะว่าเขาก็กักตัวเสร็จนะครับ
สมหวังเอ้ยสมหวัง สมหวังเอ้ยสมหวัง
<laughs> หนุ่มมหานะครับหนุ่มมหา
สมหวังเอ้ยสมหวัง
<laughs> ติดนะครับ ผมเคยอยู่พัทยานะครับ ติดมากเลยนะครับ นะครับ ดีใจนะครับ ผมพี่เบน น้องเบนมาหาพี่สมหวังนะครับ นะครับผม
มันรถเลย ถ้าเขาเรียก
สมหวังเขาดีใจนะครับเขาดีใจนะครับ ผม มีเจ็บจะไหนเฮ้ยมีคือเจ็บเนาะ <laughs> ติดแห้งอีหลี ชอบมากเลยนะครับผมชอบเป็นชอบช้างพายนะครับพังสมหวังชอบช้างพายนะครับ ชอบมากเลยนะครับผม นี่นะครับ พังขุขันธ์นะครับโอ้ พลายขุขันธ์นะครับพลายขุขันธ์นะเยี่ยมพังสมหวังนะครับผมนี่โอ้นะครับผมเยี่ยวแตกเลยนะครับผม นี่นะครับผมจีนะครับผม สมหวังดีใจมากเลยนะครับ ผมเดี๋ยวพังสมหวังจะได้มีร่มอยู่นะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับขยะ
ข้าวแห้งก่อน
<laughs> เอาเนาะไม่ได้พอ ไม่ได้เจอ ผู้ชายนานนะครับผมนี่นะครับก็เลย ร้องนะครับผม เฮ้ย <laughs> เอาพนันกินนี่โยนพนันเอาบินไหม กองสั่น นะครับผมเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับผม
เมียไปกระยุ่มไปเนาะ
<laughs>
เสียงสมหวัง
นี่นะครับ
เลย
สมหวังแบบของแท้ละ
มีกระยุมจะได้ไหม <laughs> เขาพากันมาดูนะครับผมชาวบ้านเขาว่าอุ้ยเป็นอะไรกันเนาะนะครับผมเขาว่าเป็นอะไรกันเนาะนะครับผม พังสมหวังก็กลับบ้านมาก่อนนะครับ ตกงานนะครับผมก็กลับบ้านมาก่อนก็เลย พลายเบนก็ได้ นำ กลับทีหลังนะครับผมกลับทีหลังมานะครับ <laughs> โอ้สมหวังนะครับผมดมใหญ่เลยนะครับผมดมใหญ่เลยนะครับดมปิกาจูนะครับผม <laughs> ดมปิกาจูพลายเบนนะครับผม สมหวังชอบมากเลยนะครับผม
ไปเบนไม่ตอบสนอง
แต่ไม่มีลูกนะครับผมไม่มีลูกนะครับ
ไม่ตอบสนองแล้วให้ เบนไม่ตอบสนอง
<laughs> ไม่มีลูกนะครับผม สมหวังชอบมากเลยนะครับเรื่องแบบนี้นี่ ผสมพันธุ์หลายรอบแล้ว <laughs> นะครับ นี่นะครับผม หนุ่มรูปหล่อมาหาสมหวังร้องใหญ่เลยนะครับผมร้องใหญ่เลยนะครับ ร้องใหญ่เลยนะครับสมหวังไม่กินหญ้าเลยนะครับผมไม่กินต้นสับปะรดเลยนะครับ ไม่กินเลยนะครับแม่ๆครับผมไม่กินเลยนะครับ <laughs> นะครับผม นะครับผมก็นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมทั้งสองเชือกนะครับผมพลายเบนซ์นะครับ
ไปขุขัน family
หรือว่าพลายขุขันธ์นะครับ family นะครับผม
ครับสวัสดีคร
นะคัรับผม
บผม
นี่นะครับ หนุ่มรูปหล่อนะครับผมคนกรุงเทพนะครับผมมาเลี้ยงช้างนะครับ <laughs> คนกรุงเทพนะครับผมมาเลี้ยงช้างนะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นะครับก็ฝากแม่ๆฝากพี่ๆนะครับผมมาเมตตานะครับผมพวกเราด้วยนะครับ เป็นช้างตกงานนะครับด้วยกันนะครับ นี่สมหวังชอบใหญ่เลยนะครับผมชอบใหญ่เลยนะครับ ชอบใหญ่เลยนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวพ่อควานก็จะขอไปเก็บนี้ ขยะของพังสมหวังต่อนะครับผม เดี๋ยว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจพังสมหวังนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจพังสมหวังด้วยนะครับผมทั้งสองเชือกเลยนะครับผม นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ